ไปเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันนะฮะ นี่จุดโอ้ยมีชิงช้าสวรรค์ <laughs> ไม่ใช่ชิงช้า นี่เห็นไหม จุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตก ก็คือชมได้ทั้งสองฝั่งชมได้ทั้งสองอย่างเลยทั้งขึ้นทั้งตก นี่ทุกคนเข้ามาก็จะมีห้องน้ำให้บริการนะเผื่อว่าใครมาแล้วก็ ต้องการเข้าห้องน้ำที่นี่มีอุ้ย มีชิงช้า <laughs> ชิงช้า สวย ก็คือ ไกวแบบ
ถ่ายรูปไม่ได้บอก
โอ้ย
ไม่ได้บอกให้แกว่ง
แกว่งแล้วก็ลงไม่ได้ มาถึงตรงนี้นะครับถ้าไปทางขวามือจะเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกแล้วก็ทางซ้ายมือจะเป็นจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นซึ่งจริงๆไปทางไหนก็ได้แหละมันก็จะเหมือนกัน มันก็จะแบบไม่ได้ต่างกัน บรรยากาศเย็นสบายแต่คือเนี่ยถ้าใครมาแล้วไม่ได้เช่ามอเตอร์ไซค์เนาะก็ต้องเหมารถเอานะแต่ว่าแบบเหมารถรอบเกาะ 1,000 ถึงว่า 2,000 บาทนะทุกคน <laughs> ฉะนั้นก็หาเพื่อนที่ขับมอเตอร์ไซค์ได้มาด้วยเนาะเพื่อแบบความได้ไปเที่ยวรอบเกาะเนาะ ไม่งั้นก็คือเสียค่าแบบ
อันนี้คือยังไม่ตายหรือว่าตายนะ
ค่ารถ 1,000 2,000 ยังบ้าเดี๋ยวมันก็ออกเนี่ยต้นมันยังอยู่แค่มันกระเทาะเปลือกมันเฉยๆ
ไม่ใบมันหายหมดเลย
อันนี้มันเป็นแบบ
ใบมัน
ยังไม่ใช่หน้าฝนปะ เดี๋ยวอุ้ย
เกือบจะฝนแล้ว
เหมือนฝนตกเนาะ เสียงอะ <laughs> เสียงมันคล้ายฝนตกแต่ว่ามันไม่ใช่ เสียงคลื่น ซัดสาด อ่าวปะการัง
สมัยก่อนมันมีบ้านอยู่ตรงนี้นะ
ใช่ โอ้ก็มาตั้งนานแล้วเนาะ ว้าวนี่โห ก็คือ อันนี้ทำไมมันงออย่างนี้ เดี๋ยวลองนั่งตรงนี้กันดีกว่า นั่งเล่นก่อนทุกคน ชิบ แล้วก็นั่งไปนั่งมาหัก เฮ้ย เฮ้ยเพลินอยู่นะ <laughs> นั่งเพลินอยู่นะ เฮ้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  เดี๋ยวค่อยมานั่งเดี๋ยวค่อยมานั่งเล่น มาดูบรรยากาศ นี่คือ Skywalk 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 อันนั้นก็เป็นเกาะอีกเกาะหนึ่งนะอยู่ใกล้ๆรู้สึกว่ามันจะเป็นเกาะจันนะครับ ด้านหน้าคือชื่อเกาะจัน โอ้บรรยากาศนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ ก็คือถ่ายคลิปด้วยแล้วก็ถ่ายรูปด้วยให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศไปด้วยเนาะ สุดยอด ไป เดินลงไป มีฝั่งพระอาทิตย์ขึ้นอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งพระอาทิตย์ตกก็อยู่ฝั่งนู้น <laughs> ก็คือมาที่นี่ดูทั้งอาทิตย์ขึ้นอาทิตย์ตก หรือว่าถ้าใครไม่มาก็ดูที่ หาด ที่ตัวเองพักก็ได้มันก็เหมือนกันนั่นแหละ จุดชมวิวแต่ก่อนมันจะมี ชิงช้าอยู่ตรงนี้ด้วยแต่ว่าไปแล้ว เราเคยมานั่งชิงช้ากัน นี่เขาบอกว่า เส้นทางศึกษาธรรมชาติอ่าวปะการัง อ่าวปะการังเป็นที่ตั้งของหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติอ่าวปะการังเป็นอ่าวที่อยู่ท้าย koh Samet จากท่าเรือมาถึงอ่าวปะการังประมาณ7กิโลเป็นแหล่งท่องเที่ยวมีความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศและก็ทรัพยากรธรรมชาติทั้งทางบกและทางทะเล ลักษณะเด่นของจุดชมวิวของอ่าวปะการังคือท่านสามารถชมพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกในอ่าวนี้ด้วยทัศนียภาพที่สวยงามความสงบและก็รับลมได้ตลอดทั้งวันจึงเป็นจุดท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวที่มา koh Samet ต้องได้มาเยือนที่อ่าวปะการังแห่งนี้สักครั้งหนึ่ง เนี่ยจะเป็นฟิลประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็จะไปเดินด้านล่างกัน ไปเดินดูบรรยากาศ ให้ดูบรรยากาศแบบ คนก็เริ่มแบบว่ามาเที่ยวมาพักผ่อนอย่างนี้นะ อ่าวปะการัง ตรงนู้นมีอะไรปะ อ๋อไม่มีเพราะมันเป็นแบบนี้ เป็นหิน สวยอยู่นะ เห็นปะ บรรยากาศ สามารถมาถ่ายรูปมาเดินเล่นมาอะไรอย่างนี้ได้นะทุกคน อ่าวปะการัง เดี๋ยวอาจจะต้องแบบ นอกจากว่าถ่ายรูปถ่ายคลิปตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเราไปเดินเล่นตรงนี้ เดินตามสกายวอล์กยาวไปนู่น มาด้านใน ตอนนี้มันเป็นจุดชมวิว
อย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อนี่ไงเขาบอกไงที่อยู่ตรงด้านหน้าของท่านคือเกาะจันทร์เกาะจันทร์เป็นเกาะเล็กๆอยู่ห่างจาก koh Samet ประมาณ 1.2 กิโลเมตรลักษณะพื้นที่เป็นเกาะที่ส่วนใหญ่เป็นหาดหินไม่มีการใช้ประโยชน์ในการท่องเที่ยวและนันทนาการแต่ว่าเป็นเกาะที่ชาวประมงท้องถิ่นจะจอดเรือหลบกระแสแรงในช่วงฤดูมรสุมนะครับ เกาะจันทร์ บริเวณด้านหน้าของเรา ว้าว สวยงาม ให้ดูแบบโป๊ะไปแล้วนะ โอ้ตอนนั้นที่เรามาล่าสุดอ่ะเขายังไม่เปิดไงที่เราแบบเรามาพากันมาเดินแต่ตอนนี้ก็คือเปิดให้เดินได้ปกติแล้วนะครับ สวยดีถ้าคือจริงๆมันไม่ <laughs> ได้ยาวมากนะก็คือจากฝั่งที่เป็น ทางพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็นู่นฝั่งนู้นจะเป็นพระอาทิตย์ตกนะครับ สวยงามสวยงาม แต่ก็คือแบบว่า ยืนดูบรรยากาศก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยเดินเล่น ยาวไปถึงนู้นเลย ไกลๆนู่น ไปทุกคนเดี๋ยวเรา เดินตามอันนี้ไปอู้ จะลื่นไหม ไม่ลื่นหรอกโอ้แต่ว่าทางลง รองเท้าใครลื่นระวังนะ รองเท้าเราด้วยเนี่ย <laughs> เหมือนจะลื่นเลย อ๋อ ก็เป็นทางเดินยาวๆแบบชิลๆนะ มันสบายๆ อ๋อมีแบบ <laughs> มีทางแวะให้ถ่ายรูปอันนี้หน่อยหนึ่ง เดี๋ยวลองแบบ แวะถ่ายรูปสิ เนี่ยเขามีแบบว่าจุดแวะให้ถ่ายรูปอยู่หน่อยหนึ่งนะ อันนี้คือทางที่เรามา เป็นแบบว่า หินบิโซนหิน นี่ไงมาถ่ายรูปกับก้อนหินเอามีคนไปตั้งก้อนหินตรงนั้นนะ <laughs> วิถีเนาะวิถีคนไทยนะ ต้องไปตั้งหินนะไปไหนก็จะไปทะเลไปภูเขาไปอะไรก็ต้องไปตั้งหินกันนะ เพื่อความปังนะ ตรงนู้นโปโป้นั่งอยู่ตรงนู้นไปเดินต่อ ชิบชิบชิบ อ๋อเนี่ยเขาจะเป็นพื้น มุมต้นไม้ สวยงามอยู่ทุกคน มาเดินเล่นได้นะ มาถ่ายรูปมาถ่ายบรรยากาศอะไรเงี้ยนะฮะ ตอนน้ำขึ้นก็จะสวยอยู่ อ๋อนี่ อันนี้เป็นข้อมูลอะไรอีกแล้ววะ มีตรงนี้ให้อ่านอีกหน่อยหนึ่ง เขาบอกว่าระบบนิเวศชายฝั่งนะครับระบบนิเวศชายฝั่งสภาพภูมิประเทศตรงนี้มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ทั้งจากการกัดเซาะแล้วก็การสะสมของตะกอนหน้าที่ของชายหาดคือเป็นเขตแดนกั้นระหว่างทะเลกับแนวชายฝั่งทะเลเป็นที่อยู่อาศัยและก็เป็นที่เป็นแหล่งอาหารของพืชและสัตว์สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่บริเวณนี้พบว่าเป็นพวกที่มีความอดทนในการปรับตัวแบบสุดยอดเพราะในรอบ 24 ชั่วโมงมันจะต้องประสบกับคลื่นทะเลที่คอยซัดกระหน่ำเป็นประจำต้องถูกน้ำท่วมแล้วก็ถูกตากแห้งกลางแสงแดดสลับไปมารวมถึงต้องทนต่อความเค็มของน้ำที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาสิ่งมีชีวิตที่พบได้บริเวณนี้คือต้นเทียนทะเลต้นโพทะเลต้นเตยทะเลและก็สัตว์ที่ กรองทรายเป็นอาหารเช่นหอยฝาเดียวแล้วก็หอยสองฝานะครับเช่นหอยนางรมนะแล้วก็มีเพรียงทะเลนะครับอันนั้นคือ ที่เราเห็นอยู่นั่นคือสัตว์ที่ต้องทนกับสภาพแวดล้อมนะสีส้มๆนั่นนะครับเอ๊ะ <laughs> แต่ว่าสัตว์ตัวนี้จะเป็นสี่ขานะครับ <laughs> ไปเดี๋ยวเราอุ้ย ก็คือ ทางก็แบบ ถ้ารองเท้า แบบพื้นลื่นนี่คือ จบเลยนะชีวิตอะ อย่าใส่รองเท้าพื้นลื่นมาทุกคน เดี๋ยวจะหัว คระมำ พาเดินเล่น สกายวอล์ค โอ้บรรยากาศดีมากเนี่ยคือวันนี้แบบแดดมันไม่ค่อยมีด้วยไงก็เลยบอกว่ามา ชิลได้พอสมควร เดินเล่นได้สบายๆ โอ้ ผมโปเดินไปถึงไหนแล้วไม่รู้เนี่ย เขาทำพื้นดีอยู่นะเนี่ย นู่นเราเดินมาจากนู้น ฝั่งด้านนู้นจะเป็นฝั่งพระอาทิตย์ขึ้น นะครับแล้วก็ฝั่งที่เรากำลังเดินไปคือฝั่งพระอาทิตย์ตกนะครับ อู้ถ้าแบบทำอย่างนี้ยาวๆเนาะ ทำแบบว่า ไปเรื่อยๆเดินรอบๆเนื้ออ้อมไปนู่นเลย เนี่ยแล้วก็อ้อมแบบอ้อมหินอ้อมอะไรแบบไปเรื่อยๆอ่ะน่าจะฟินอยู่นะ เดินเล่นเรื่อยๆ นี่ มาทำมิวสิกวิดีโออะไรอยู่ตรงนี้
ลมมาเย็น
โอ้นู่นไง อุ้ยสวยนะ นี่ถ่ายอย่างนี้อุ้ยสวย วิวดีมาก อากาศเย็นสบาย นี่ปั๊บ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  เดินไปให้สุดดิ
ว่าแบบ ค่อยมาตอนเย็น
โอ้ตอนเย็นจะมาอีกเหรอ
ไม่รู้ ร้านกาแฟร้านนั้นอยู่ไหนไม่รู้ โอ้คลื่นแรงมากพัดบุ้มบุ้มบุ้ม
อืม อ๋อเขาทำมาสุดแค่ตรงนี้ แล้วก็แบบเป็นอารยธรรม โบราณเหรออารยธรรมโบราณเหรอเนี่ย
ก่อหิน
ก่อหินกันอะ สร้างหินกันเต็มเลยเนี่ย โอ้โห
หินแย้
ใช่มันเมื่อกี้เห็นแย้วิ่ง อ๋อนี่ ก็คือเป็นแบบว่าการก่อหิน โอ้โหเต็มเลยอ่ะ คือพากันตั้งหินกันเต็มเลยเนี่ย นี่มุมนี้จะเป็นมุมแบบ เกาะจันทร์ โอ้ ยังไงเขามีแบบ มุมตั้งหิน อันนี้คือแบบเกาะจันทร์ เอ๋ประมาณนี้แหละคน เดินต่อ ลองเดินไปดูข้างหน้า เอาเขามาดูแค่พระอาทิตย์ตกเฉยๆตรงนี้ โอ้มันเป็นหินแบบ ลานหินเนาะ โหอันนี้ ก็ขยันมากเลยตั้งขยันตั้งกันจังเลยเนาะ ไป เดินทาง น่าจะไม่มีอะไรทุกคนเราที่แรกว่าจะมาดูพระอาทิตย์ตกแต่ว่ามันอยู่ไกลจาก ที่พักพอสมควรประมาณ7 โล 7ไม่ใช่7 โล8 โล จาก7 โลจากท่าเรือใช่ไหม ก็ไปที่พักหาดทรายแก้วอีกน่าจะประมาณสัก8 กิโล แล้วคือถ้าขับตอนค่ำตอนมืดๆอ่ะมันน่าจะมืดตื้อๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าไม่อยู่แล้วกัน ก็จะแบบ เดินเล่นๆแล้วก็กลับ แบบเดินเล่นตรงนี้เดี๋ยวให้ดูวิวตรงนี้ นี่ไง ก็จะเห็นวิว ว้าว ลมเย็นสบายมากถ้าใครมาเนี่ยก็มาถ่ายรูปเล่นตรงนี้ได้นะครับ ลมแบบลมแรงสมควร <laughs> ลมแรงพอสมควร เดี๋ยวเราเดินกลับย้อนกลับไปฝั่งทางนู้นนะฮะเดินกลับเดินกลับ เอ๊ะแต่ว่าตอนเดินมันน่าจะมีแบบเดินมาฝั่งด้านนี้ได้ปะเพราะเขาบอกว่าแยกซ้ายไปพระอาทิตย์ขึ้นแยกขวาไปพระอาทิตย์ ตกอะไรเงี้ย เนี่ยมันน่าจะเดินตรงนู้นได้น่าจะมีทางเดินอยู่ แต่ว่าคนก็ไม่ค่อยเดินกันเขาก็จะมาทาง ฝั่งด้านนู้นแล้วก็เดินแบบสกายวอล์กเอา แต่ว่าระยะทางก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ เดินได้ชิวๆ ใครจะมาก็คือมาเที่ยวมาที่อ่าวปะการังนะครับ ตั้งแมปมาเลยอ่าวปะการังอุ้ยอุ้ยปูปูปู เห็นปู ปู ปูวิ่งอยู่บนหิน แต่ว่าไม่เห็นหรอก เพราะว่ามันไกล เดินกลับนะครับ ตอนนี้เวลา กำลังจะบ่าย 3แล้วทุกคน ไวมากเวลาที่มาเที่ยวนี่คือวันหนึ่งไวมากแบบเวลา ปั๊บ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 ผ่านเร็วเกิน ยังไม่ได้ทำอะไรเลย จะค่ำอีกแล้ว เดี๋ยวหลังจากเที่ยวที่เสม็ดเสร็จปุ๊บไปไหนต่อดีนะ <laughs> เดี๋ยวหาที่ไปกันนะ เดี๋ยวไปทะเลต่ออ๋อเดี๋ยวไปทะเลต่อดีกว่าเนาะ ไปเที่ยวทะเลต่อ
ก็ยังเปลี่ยนไปกิน
อะไรอ่ะ อุ้ยมันเหมือนมันมีลูกด้วยนะ มีลูกแบบสีม่วงๆ นี่ทางเดินขึ้น อุ้ยอยากไปเที่ยวเกาะกูดเนาะอยากไปเที่ยวเกาะหมาก อยากไปเที่ยวเกาะหวายด้วยอยากไปเที่ยวเกาะช้างด้วย <laughs> อยากไปเที่ยวทุกที่ อยากไปเที่ยวทุกที่ ไป ประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนแล้วก็ เดี๋ยวว่าอีกที่หนึ่งจะไป ตรงไหนต่อ กลับ เดินย้อนออกไปนะฮะ วันนี้น่าจะไม่มีพระอาทิตย์ เพราะว่าดู คือแบบฝนมันจะตกนะครับ ที่ เหมือนเราดู Google Map อะหรือเราดูพยากรณ์อะเขาบอกว่าเมืองระยองฝนตก ตกจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าที่เสม็ดก็คือเมื่อคืนเนี่ย ฟ้าร้องแล้วก็ ตอนเช้าก็เลยอึมครึม แต่ว่า มันแดดมันก็ไม่ร้อนแต่มันอบอ้าว นี่ทุกคนหลังจากที่เราไปแบบดูสกายวอล์กอะไรต่างๆนานานี่มันจะมีแบบจุดชมวิวไหมขึ้นไม่ได้ว่าตัวเตี้ย เป็นจุดชมวิวอุ้ยตรงนั้นวิวนี้สวยอยู่นะ เห็นปะ ประมาณนี้อุ้ยมีน้องหมาด้วยอ่ะ นู่นอย่าทำมาขึ้นอันนี้ไปขึ้นอันนู้นหนึ่ง เลี่ยดินนู่น เลี่ยดินเนี่ย
แต่มันเบี้ยวนะ
วันนี้มีแบบจอดมอเตอร์ไซค์นี่มีร้านน้ำไหม
น้องหมานะ น้องหมา
โอ้ อันนี้เป็นจุดชมวิว เอ้ย น้อง อ๋อ เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งของอ่าวปะการังนะครับ นี่เลย อ่าวปะการัง ตรงนี้เรือ หาปลาเหรอ เต็มเลย นู้นตรงนู้นน่าจะเป็น rayong หรือพัทยา ไป น่าจะประมาณนี้แหละทุกคนมันก็จะไม่มีอะไรแบบเยอะแยะมากมายแล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปสถานที่ถัดไปนะครับฝนมันจะมาเลยอะมาเดินตรงนี้ก็ เนี่ยเขาจะมีแบบร้านขายของกิน แล้วก็ห้องน้ำมีแบบร้านขายของกินมีห้องน้ำให้บริการ นะครับ ประมาณนี้แหละ